กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่อง CommanderPanzer TH กันอีกครั้งนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม World of Tanks Blitz กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็รถถังที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้ก็คือ TNH หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพัน นั่นเอง ซึ่งก็เป็นรถถังหนักระดับแปดของเชโกสโลวาเกียนะครับ ที่เป็นสายใหม่ใน patch ของ patch สิบจุดศูนย์ นั่นเอง ซึ่งก็จะบอกว่าไงเดียผมก็มันจะข้าม patch ใหม่อยู่แล้ว ผมเพิ่งมารีวิว เอาเป็นว่ายังทันแล้วกันเนาะ เออ ผมก็พอดีว่าก็ไม่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าเดิมแล้ว แต่ก็ถ้ายังถ้ายังบอกว่า ยังแบบว่ามีมีแรงเล่นอยู่ก็จะเล่นอยู่เรื่อยๆเนาะ ก็อาจจะมีคลิปรีวิวช้าหน่อย ซึ่งคลิปรีวิวในสายวิจัยนั้นก็อาจจะมีแค่ระดับแปดถึงระดับสิบนะ เพราะว่าระดับก่อนหน้านั้นมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ งั้นเรามาก่อนที่เราจะไปดูว่าไอ้รถถังคันนี้มันทำอะไรได้บ้าง เรามาดู stat ของเจ้ารถถัง TNH หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพัน ละกันเนาะ แม่อ่านยากเกินชื่อรถถังเนาะ ความทนทาน หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย ส่วนเรื่องตัวเกราะนั้นก็เกราะตัวถังมีตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หกสิบแปด ห้าสิบห้า กรอบป้อมปืนมีความหนาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตามลำดับนะครับผมนั่นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็จะดูเยอะเลยทีเดียวนะ โอกาสไฟไหม้เมื่อเครื่องยนต์ถูกชน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะมองเห็น สองร้อยแปดสิบสองจุดห้า การซ่อนตัวขณะอยู่นิ่ง ยี่สิบสาม กำลังแล่น สิบเก้า เมื่อทำการยิงขณะอยู่นิ่ง ห้า ครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเจ้า TNH หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพัน ก็มีปืนขนาด หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร วี แซด สี่สิบ เอ็น เอ็ม นะครับผมนะ จะอ่านทำไมก็ไม่รู้แต่อ่านหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็ปืนนี่ก็ทำสายต่อนาทีได้ สองพันสี่ร้อยหนึ่ง หน่วยต่อนาที เวลาบรรจุ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ต่อวินาที วินาทีก็หนึ่งนัดนั่นเอง อ่ะ ก็กระสุนกระสุนของเจ้า TNH หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพัน นะ ก็เป็นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี กระสุนพิเศษเจาะเกราะผสมแบบแข็งหรือ เอ พี ซี อาร์ กระสุนระเบิดแรงสูงหรือ เอช อี ตามลำดับนะครับก็ถือว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นกระสุนที่เขาจะมาตรฐานเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าถังคันนี้ ก็เจาะเกราะ สองร้อยสิบแปด เจาะเกราะแบบกระสุนพิเศษ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะ แล้วก็ระเบิดแรงสูงที่ ห้าสิบแปด แน่นอนว่าระเบิดแรงสูงเราคงไม่นับเท่าไหร่ก็เจาะเกราะมันก็ในนั้น ความเสียหายโดยเฉลี่ย สามร้อยสิบ ในกระสุน เอ พี เจาะเกราะผสมแข็ง สองร้อยหกสิบ ระเบิดแรงสูง สี่ร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าก็ damage ทั่วไปปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า ระยะเวลาเล็ง สี่จุดสอง วินาที การกระจายกระสุนที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตร ศูนย์จุดสามสามห้า ก็ถือว่า ไม่ไม่ตรงเป้ามากแต่ก็ถือว่าไม่แย่ขนาดนั้น มุมหันปืนองศาหันขึ้นลบสิบไม่ใช่ไม่ใช่ผิดผิดผิด หันขึ้นที่สิบ หันลงเจ็ด ก็ถือว่า กลางๆแล้วกันสำหรับรถถังกลางที่แบบว่าตัวสูงอย่างเงี้ยลบลบเจ็ดก็ถือว่ากลางๆแล้วกันเนาะ มาดูความคล่องตัวสักหน่อยแล้วกันนะความคล่องตัวความเร็วสูงสุดอยู่ที่เดินหน้าสามสิบเจ็ดถอยหลังสิบสามความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าแล้วก็อันนี้อัตราส่วนของน้ำหนัก สิบสองจุดสาม น้ำหนัก ห้าสิบแปด ตันโดยประมาณอัตราหมุนป้อมปืน ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสี่ อัตราหมุนตัวถัง สามสิบห้าจุดเก้าสาม นะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆแล้วกันสำหรับ stat ก็เราเห็นเราเห็น stat นี้มันก็ว่าก็เป็นรถถังหนักคันนึงที่แบบว่าค่อนข้างจะมีตัวที่ค่อนจะใหญ่นะถือว่าค่อนจะใหญ่เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูในแอปกันหน่อยแล้วกันนะ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอออันนี้เปิดเปิดปิดจอเปิดปิดจออ่าอันนี้อ่ะ กด เอฟ สิบเอ็ด อ่ะ เรามาอยู่ ส่วนของจอ ของแอป Armor Inspector นะครับเผื่อใครจะเอาไปใช้ดูนะก็เราก็สามารถแบบ เรียนรู้เกี่ยวกับรถถังคนนี้โดยใช้แอปนี้ได้นะอ่ะเรามาดูเกราะกันนะเกราะหนาหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็คือตรงตัวถังแต่ก็มีความโค้งเอียงดังนั้นความหนาจะอยู่ที่มาสองร้อยห้าสิบสาม เออเพจเกราะตัวถังด้านล่างมีความหนาที่เจ็ดสิบเอียงเอียงก็ไม่ค่อยเยอะเลยหนาแค่แปดสิบเก้าก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่ค่อนข้างจะใหญ่นะอันนี้คือเราจะเห็นได้ชัดจากตัวตัวรถถังอยู่แล้วนะก็ เป็นรถถังที่ค่อนจะมีความหนาประมาณนึงแต่จุดอ่อนค่อนจะใหญ่มากเลยสังเกตได้ชัดอีกจุดนึงคือจุดนี้นะเป็นหูเป็นรถถังที่ค่อนจะมีป้อมปืนที่มีจุดอ่อนบนบนป้อมปืนค่อนจะใหญ่มาก แต่ก็ได้เรื่องป้อมปืนที่ค่อนจะหนาประมาณนึงเนี่ยหนาสองร้อยสามสิบ สามสิบหกประมาณนี้นะซึ่งแต่ก็ไม่มีความ โค้งเอียงสักเท่าไหร่นะก็เลยหนาแค่สองร้อยสามสิบแปดก็ กลางๆแล้วกันถือว่าเป็นรถถังที่หนักหนาประมาณนึงแต่ก็ไม่ถือว่าหนามากมายเพราะว่าไม่ค่อยมีความโค้งเอียงเลยเกาะ แบบเลขจริงๆเลยอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแล้วก็มี space armor หนาสี่สิบห้ามิลลิเมตรอันนี้ถือว่าโอเคนะรถถังคันไหนที่มีป้อมปืนมี space armor นี่ถือว่าจะดีแต่ก็ไม่ได้ครอบคลุมเยอะขนาดนั้นนะ ถือว่ายังแบบก็ใช้พอกันได้บ้างนะ เดี๋ยวดูเกาะข้างเกาะข้างหนาเจ็ดสิบนะ ก็ ผมว่าก็คงไม่ใช่รถถังที่เอาไว้ทำมุมได้ดีขนาดนั้นแต่ก็มี space armor ไว้ ไว้นิดหน่อยนะอืมมีอะไรเล็กๆไว้ โอเคก็ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูกันอย่างเห็นได้ชัดนะ อ่าเดี๋ยว แบบนี้ อ่า เห็นไหมว่าจุดอ่อนมันก็จะชัดเจนประมาณนึง อ่าดูจากข้างบนแล้วก็ ถ้าถ้าเราถ้าเราได้เล่นเนินนะก็ถือว่าโอเคนะ ถึงแม้สิวจะยังแบบว่าพวกระดับเป็ดระดับเจ็ดจะยิงได้นะเดี๋ยวเราเอาพวก ระดับ ระดับเท่ากันมาเทียบแล้วกันเนาะ คันนี้ อ่าเราถังหนักแล้วพวกไทเกอร์แล้วอ่ะ ก็ตัวถังก็ถือว่าใช้ได้นะแต่รู้สึกว่าถ้าโดนเอเนี่ยถ้าโดนลูกทองก็จะประมาณนี้เห็นไหมก็ถือว่าเป็นรถถังที่แบบว่าค่อนข้างจะเล่นยากประมาณหนึ่งเพราะว่าด้วยการที่กรอบตัวถังนั้นก็ไม่มีความละโค้งเอียงมากมายถึงแม้แต่กระสุนธรรมดาไม่เข้าแต่ด้วยความที่จุดอ่อนตรงตัวถังด้านล่างค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่มากสำหรับรถถังหนักสำหรับผมถือว่าเป็นจุดอ่อนค่อนข้างจะใหญ่ประมาณหนึ่งนะและด้วยความที่ มันค่อนข้างจะตัวสูงนะถึงแม้มันจะเล่นเนินก็ไม่ได้ว่าจะจะแบบว่าจะปกป้องจะปิดตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่นะถ้า แม้ดูป้อมป้อมก็เป็นจุดอ่อนประมาณหนึ่งด้วยแล้วก็สิวบนหัวก็ถือว่าจะใหญ่นะดังนั้นคันนี้ก็อาจจะเล่นยากใน มันอาจจะเป็นรถถังที่เล่นยากนิดนึงแล้วก็เป็นรถถังที่ค่อนจะ ในการเล่นจริงสำหรับผมแล้วมันรู้สึกค่อนข้างจะแบบว่าหนักมากเลยทีเดียวถึงค่อนข้างจะวิ่งช้าเลยทีเดียวดังนั้นก็เล่นยากประมาณนึงนะก็เห็นก่อนเลยไหมว่าก็เนี่ยถ้าถ้าลูก เอ พี ยังพอกันได้แต่ถ้า เอ พี อาร์ นี่คือแบบ กันอะไรไม่ได้เลยก็อาจจะต้องเล่นเนินนิดนึงแต่เล่นเนินก็ไม่เชื่อว่าจะปลอดภัยนะเพราะว่ามันด้วยความที่มันมุมกดแค่ลบเจ็ดไงมันก็อาจจะมีโอกาสโดนยิงได้อย่างง่ายดายเห็นไหมตรงหัวไหม ไหมด้วยความตัวใหญ่ตัวสูงเงี้ยมันก็มีโอกาสจะโดนยิงได้อย่างง่ายดายถ้า ถ้าเล่นไม่ดีอาจจะไปเจอพวกเอ่อเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเอ่อ ไอ เอส ยู อย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ต้องยิ่งระวังเลยนะคือแบบว่า เนี่ยเห็นไหมมันถ้าคือถ้าเจอพวกนี้คือบอกกันเลยว่ายับในขณะที่แบบรถถังหนักบางคันมันยังมีวิธีรับมือแต่คันนี้คือถ้าเจอพวก ไอ เอส ยู นี่คือแบบว่าตัวพุนกันเลยทีเดียวแล้วก็ด้วยความที่มันช้านะด้วยความที่มันช้ามันก็จะมีโอกาส แบบว่า คือถ้ามันแหลมมันแบบล้ำหน้ามามันก็มีโอกาสจะโดนแบบว่าโดนยิงได้ก่อนสูงมากเลย อ่ะมานี้แล้วกันให้เห็นคร่าวๆว่าจุดแข็งจุดขอจุดแข็งจุดอ่อน ก็ ผมสำหรับผมแล้วอ่ะ ถ้าถ้าที่เล่นจริงนะผมไม่ค่อยชอบคันนี้เท่าไหร่รู้สึกว่ามันเป็นคันที่เขาจะเล่นยากประมาณนึงนะ เพราะว่าด้วยการที่มัน มันในการเล่นจริงอ่ะมันช้ากว่าที่ผมคิดไว้นะมันมันก็จะหนักเลยเดียวแล้วก็ปืนก็ถือว่าเฉยๆอ่ะผมว่าเฉยๆนะผมว่าใส่อุปกรณ์ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้นน่ะด้วยความที่มันค่อนข้างจะช้ามันแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรที่เป็นของใหม่เลยดังนั้นก็ถือว่าเล่นยากอยู่ ปืนก็ผีเข้าผีออกใช้ได้ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูสักแมตช์ละกันนะเอ่อนี่นี่นี่อันนี้นี่ไฮไลท์ จะพาไปดูหน่อยละกันนะสำหรับเจ้า ที เอ็น เอส หนึ่งศูนย์ห้า ทับหนึ่งพัน ชื่อมันอ่านยากเนาะเพราะว่า ผมว่าในสายวิจัยเนี่ยคันนี้น่าจะเป็นคันที่เล่นยากสุดผมรู้สึกว่าระดับเจ็ดไม่ได้เล่นยากเท่าระดับแปด ตอนแรกผมก็คิดว่าระดับระดับเจ็ดอ่ะมันเล่นยากประมาณหนึ่งเพราะด้วยความที่มัน มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่สำหรับระดับเจ็ดอ่ะมันบอกว่าไม่ไม่หนามากแล้วมันก็ไม่ค่อยไว ผมคิดว่าระดับเจ็ดเล่นยากไงพอมาถึงระดับแปดแล้วผมได้รู้เลยว่า ระดับแปดเล่นยากกว่าครับ ด้วยความที่มันตัวแบบเนี่ยดูความคล่องตัวมาสิมันมันพอๆกับไทเกอร์เลยแต่ไทเกอร์หนากว่านะไทเกอร์หนากว่านะ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเตี้ยกว่าไทเกอร์นะมันค่อนจะสูงประมาณนึงเลยสำหรับผมแล้วก็ค่อนมีจุดอ่อนหนาที่ใหญ่ๆที่หัวนะ ปืนผมก็ว่าปืนก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคือเจาะมันไม่ได้เจาะแย่นะแต่แบบว่า มันแบบว่า นะ เออแบบ ผมว่ามัน คือกลางเลยสักคันนี้ผมว่าถ้าเป็นคันต่อไปอ่ะน่าจะดีกว่าคันนี้นะอันนี้ความคิดส่วนตัวแต่ผมยังไม่ได้เล่นระดับเก้านะเพราะว่า อาจจะรีวิวคันนี้ก่อนแล้วค่อยไป ไปแบบว่าเล่นคันระดับเก้าต่อแล้ววิจัยมานะ ที่วิจัยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อมานะ เนี่ยด้วยความที่มันเป็นกดลบเจ็ดนะถือไม่เยอะนะไม่เยอะ อันนี้ก็ไม่รู้สถานการณ์อะไรเงี้ยก็ให้ดูคร่าวว่ารถมันแบบว่าเวลาเล่นจริงก็ค่อนข้างจะเล่นลำบากเลยเดียว ผมบอกเลยว่ากว่าผมจะหาไฮไลท์มาให้คุณคุณดูได้เนี่ยบอกเลยว่า แดงทั้งแถบ เมกก็ปืนร้อยห้าผมว่ามันไม่ค่อยรถคันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเด่นเท่าไหร่สำหรับผมนะ เป็นรถถังที่ก็จะเป็ดประมาณหนึ่งอะ รถถังมันเหมือนมันเหมือนจะหนาแต่มันก็ไม่หนารถถังมันเหมือนปืนจะจะดีก็ไม่ดีเท่าไหร่ เออผมว่ายังไงดีมันมันเหมือนจะคล่องตัวแต่มันก็ช้า ผมไม่แน่ใจเออแบบมันมันก็จะอืดประมาณนึงเลยอะ แบบ มันดูแบบไม่ค่อยสุดสักทางเลยอ่ะเนี่ยดังนั้นผมก็เลยใช้ booster นะครับก็ แม้ว่าสถานการณ์มันแย่แม้ดูรถมันก็จะ อืดมากเลยโดยเฉพาะการวิ่งขึ้นเนิน ถ้าไม่มี booster ผมบอกเลยว่าเราใช้มาก ผมก็พูดตามตรงว่าหาไฮไลท์มาให้ท่านผู้ชมดูได้ก็จะยากอยู่โหแพ้เยอะแล้วก็รถมันก็จะพูดตามตรงว่าเล่นยากเออดังนั้นใครจะเล่นสาย สายอะไรนะเชโกสโลเกที่เป็นรถถังหนัก วี แซด ห้าสิบห้านะก็ ผมเลยผมอาจจะชี้ชี้ว่าคันนี้ชี้หนึ่งชี้ไว้สักหน่อยว่าแนะนำสักหน่อยว่าคันนี้อาจจะเล่นลำบากหน่อยสำหรับผมนะผมผมคิดว่าระดับแปดเล่นยากกว่าระดับเจ็ดนะ ผมรู้สึกว่าระดับแปดมัน มันมันมันอัปเกรดมาก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่าจุดอ่อนมันก็ค่อนจะเยอะเออค่อนจะเยอะอยู่ แต่มัน มันดูแบบ มันก็มันก็เร็วนะแต่มันเร็วกว่านี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โดนยิงไปนัดหนึ่ง เนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถถังหนักที่แบบว่า ตัวยาวด้วยแล้วก็อาจจะบอกว่าถ้าเจอเนินเงี้ยจะขึ้นช้าแล้วงั้นก็ตามนั้นก็ต้องถอยมาหน่อย
ข้าศึกถูกทำลาย หาเป้าหมายให้เราด้วย
เวลาเวลายิงนี่คือผมเขาจะใจเย็นนะ เพราะเพราะว่าเท่าที่เล่นมานี่คือปืนก็จะ บอกว่าผีเข้าผีออกใช้ได้เลย อันนี้แต่เคยถือว่าโชคดี เกรเกร คือเดี๋ยวเวลาไล่ก็คือแบบว่าเขาจะบอกว่าลำบากประมาณนึงเนี่ยดีนะสแมชเชอร์เขาเข้ามาเพราะเขาอยากยิงผม ยิงไม่เข้าด้วยสภาพอันนี้คือสภาพของคนคนโยนเกมส์ นี่หัวแตก ใน damage damage ถือว่าก็โอเคนะสำหรับปืนร้อยห้าแต่ มันก็จะไม่มากกว่านี้เออ เนี่ยแล้วและอย่างหนึ่งที่เป็นข้อเสียของเจ้าตระกูลเชโกสโลวาเกียนะคือรางกระสุนมันเหลือง่ายมาก ด้วยความที่รางกระสุนน่าจะอยู่ด้านหน้าด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะคือแบบว่ามัน ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่แบบว่าจุดบอดใหญ่ของคันนี้เลยสังเกตไหมว่าขณะรถถังกลางยิงผมอะยังรางเหลืองได้ง่ายขนาดนี้ คุณไม่ต้องคิดสภาพว่าผมโดนรถถังหนักหรือยานพิฆาตยิงเลยบอกเลยว่าเร้าใจมาก อันนี้คือเขาพยายามจะยิงเสียบนหัวผมนะ แต่ก็นั่นแหละประมาณนี้ เนี่ย คือคือมันแบบ คือแบบเล่นแล้วมันไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นอ่ะเออเนี่ยผมก็ผมก็จะเล่นประมาณนี้คือเอามาให้ดูคร่าวๆคือแบบว่า มันก็พอเด้งได้ แต่ผมก็รู้สึกว่าเนี่ยจุดอ่อนมันแบบมันชัดไปหน่อยเวลาเล่นอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมแพ้เมื่อกี้ตาผมจะเก็บไฮไลท์พวกนี้ให้คุณดูเนี่ย นี่ดูครับดู อันนี้นี่ตามตั้งแต่ที่ผมเล่นตรงนี้นะนี่ นี่ ชนะมาสองตาแล้วเป็นแล้วตานี่คือเก็บอันนี้คือไม่ได้ยิงอันนี้ตานี่คือพอได้ยิงก็ตาเมื่อกี้แหละก็ประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้สำหรับเจ้า จี เอ็น เอช หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งพันนะก็เดี๋ยวให้สรุปให้ บอกว่าอันนี้คือแบบว่าเมื่อกี้พูดไปเรื่อยไงอาจจะสรุปให้ฟังเออเท่าที่ผมเล่นนะ ผมอ่ะ ผมอ่ะรู้สึกว่ารถมันค่อนข้างจะไม่สุดสักทางเลย มันมีรถที่ค่อนข้างจะเล่นยากประมาณหนึ่งนะสำหรับผมนะมันเป็นรถถังที่มันจะเล่นยากเมื่อเทียบกับพวกเอ่อ พวกตระกูลแบบว่าไทเกอร์อย่างเงี้ย เออแบบ ไอ้พวกไทเกอร์มัน buff มาด้วยแหละมันเลยเก่งแบบว่าเนี่ยแต่แบบคือมันเป็นรถถังหนักมีเกราะเหมือนกันไงแต่บอกว่า ไอ้นี่มันดีมันแบบเล่นง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะผมว่านะเออมันเล่นง่ายกว่าเยอะเลยอ่ะ ถึง damage เนี่ยขนาด damage แบบว่าไม่น้อยกว่าเยอะเลยนะ ใช่ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว เออเนี่ยคือบอกว่ามันเล่นยากอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวให้เทียบอ่ะเราไม่ต้องพูดถึงประเทศอื่นหรอกเราพูดถึงสายเดียวกันที่มันเป็นรถถังหนักเหมือนกันเช่นห้าสิบสาม ที พี มาคอฟสวิสสวิสสติโก้อะไรอย่างอ่ะเออแหละ เนี่ยผมรู้สึกว่าคันเนี้ย ผมรู้สึกคันนี้เวลาเล่นหลายสถานการณ์เล่นง่ายกว่าเยอะมัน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 ช้ากว่านะแต่ว่า มันหนากว่าเยอะด้วยผมรู้สึกว่าหลายสถานการณ์อ่ะผมรับมือกับไอ้เจ้าห้าสิบสาม ที พี คันนี้ยากกว่าเยอะแล้วปืนมันแรง ส่วนไอ้ ที เอ็น เอช ถึงหนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพันเนี่ยมันแบบว่ามันยัง คือมันมันไวกว่า แต่มันก็ไม่ได้ไวกว่าเยอะอะปืนก็ไม่ได้ปืนปืนปืนเบากว่าจริงยิงรัวกว่าจริงแต่ก็ไม่ได้แบบว่าคือปืนมันมันก็ปืนมาตรฐานอะมันมันไม่มีอะไรเด่นอะเออ มันไม่ค่อยมีอะไรเด่นเกาะมันก็ไม่เด่นความคงทนก็ไม่เด่นปืนก็ธรรมดาผมรู้สึกว่าคันนี้อาจจะเป็นคันที่เล่นยากสุดในสายนะแล้วด้วยความที่มันยังไม่มีการปรับเสถียรการล้มมันเป็นมันเป็นฟังก์ชันพิเศษของรถถังสายนี้ใช่ไหมแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีอ่ะดังนั้นมันอาจจะเป็นรถถังที่เขาจะเป็ดประมาณหนึ่งนะยังไม่ดีเท่าไหร่ผมรู้สึกว่าคันนี้ยังเล่นง่ายกว่าเลยนะสำหรับ วี แซด สี่สี่ นะเพราะด้วยความที่เกาะเกาะประมาณเนี้ยสำหรับระดับเจ็ดอ่ะมันถือว่าโอเคถือว่าหนาแต่ระดับแปดเนี่ยคือไอ้นี่มัน มันก็ไม่ได้หนาสุดอ่ะแล้วมันก็ไม่จุดอ่อนด้วยไงคือแบบมันก็แล้วด้วยความที่มันก็ตัวสูงมุมกดมาแล้วเจ็ดมันก็ผมว่ามันเล่นยากประมาณหนึ่งเลยเดี๋ยวตัวถังมันสูงไงดังนั้นเวลาเล่นเนินมันก็จะไม่ได้ดีเลยขนาดนั้น นะอันนี้คือความเป็นส่วนตัวนะโดยสรุปนะก็จะประมาณนี้ สำหรับเจ้า ที เอ็น เอช ก็ถือว่าเป็นคันที่ว่าจะเล่นยากนะคันหนึ่งในสายนะสำหรับใครที่จะมาสาย วี แซด ห้าห้า ก็ เอ่ออาจจะต้องทนสายคันนี้เยอะหน่อยนะผมรู้สึกคันนี้ต้องคันนี้อาจจะดูเล่นยากหน่อยนะเออผมมองว่ามันเล่นยากหน่อยในสายจริงๆก็ไม่ใช่รถที่แย่นะเออถ้าพูดสรุปก็จริงๆก็ไม่ใช่รถที่แย่นะแต่ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้า ที หนึ่งศูนย์ ที เอ็น เอส หนึ่งศูนย์ห้าทับหนึ่งพัน นะครับก็ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบ ก็กดไลค์ใครอยากตามก็กด Subscribe เพื่อเป็นใจผมนะครับแต่ถ้ากดไลค์ก็ช่วยกดไลค์ก็ดีนะแบบว่ากดแง่หนึ่งคลิกเองนะเพราะว่ามันก็จะช่วยให้ผมแบบว่ามีแบบว่ามีคนเข้าถึงเยอะขึ้นด้วยไงเออแบบว่ากดไลค์มันช่วยช่วยตรงนี้ได้นะเออให้คน มามาดูอะไรกันนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับเจ้า ที เอ็น เอ นะก็ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ก็อาจจะพูดอะไรงงๆก็ออกไว้นะช่วงนี้อาจจะป่วยหน่อยอาจจะพูดงงๆนิดนึง ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะสำหรับคลิปเจอคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผมนะ ขอไปพักผ่อนก่อนแล้วนะช่วงนี้อาจจะเป็นหวัดหน่อย ไปแล้วครับผม ขอบคุณมากครับมารับชม